สบายดีพี่น้องสุกูสุคน ไปตลาดมาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเข้าครัวแม่นางอ้นได้มื้อนี้ได้
มาหมดนะ โลด
มาเข้าครัวพี่โอ้เสียงเพลงดีใจ เอาหอยในครั้งมาเห็ดคาบแรกโลด มันครบเจ้าเด้อจัดการเด้อ ซื้อหอยแล้วก็ซื้อกบมาป่นพี่น้องเอ้ยลวกผัก ประกาศหิน มักลิ้นไม้เผา ลวกแล้วก็ เผากินแซ่บๆเนาะ
ทำไมเงินครัว
โอ้ตายแล้วข้างนั้นเปิดเพลงอยู่เลย อ่างไทยเทเลย
มืออารมณ์ดีกะ
ฮะ
เฮ็ดเองมือได้อารมณ์เสียให้ลูกเฮ็ด
ไป
ด่าพร้อม
<laughs> เอาเอาหมดกับผักหอมเนี่ย
ไม่เท่าบ่สิซื้อเค้กให้เหรอ
เอ้ยซื้อให้เลยเนาะ
เออแม่ ไม่เท่าบ่เนาะนี่แม่นบ่มีเงินซื้อ
ไอ้ไปซื้อรถสามร้อยบาทนะ <laughs> ซื้อเค้กให้ร้านสามร้อยบาท Happy birthday ร้าน มื้อนี้วันเกิดของน้องเมฆพี่น้อง วันเกิดคนหล่อเขาได้มื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ย วันเกิดน้องเมฆมื้อนี้ ซื้อเค้กให้เพิ่นบ่แรงเนี่ย เดี๋ยวอัน นางมุนโอนเงินมา
นี่น้องส้มแล้วมา
น้องไม่สมแล้ว เข้าครัวก่อนครบเด้อตายแล้วทางนั้นก็เปิดเพลงอยู่ ผักบุ้งเนี่ยเขาอยากเลยโลกมันเป็นยาได้อ่อนเลย มันหลายอันนี้ก็บ่ต้องเฮ็ดเอาหมดอ่อนเลยมีแต่เฮาสามคนกินพอวันนำ มันหลายก็บ่ต้องเฮ็ดเอาหมดขังไว้กินอยากจะเฮ็ดกิน คันมันหลายกันนะ ห้องสี่อันน่ะสามสิบห้าพัน คนในตลาดก็บ่ค่อยหลายแม่แค่เขาไปเออเขาเกี่ยวเข่าเนาะลืมไปเนาะอ่อนเนาะ
อืมแม่นแหละ
เออเชิงพ่อมันจังบ่มีอันบ้านนอกมาจังพ่ออะไรจังพ่อจังพ่อ มันจังแพงดอกซะ เขาเกี่ยวเข่าพี่น้องเลย ซื้อกันครบมาพูดบักใหญ่เลยได้หลายอยู่สามสิบห้าพัน พอซื้อให้เราอยู่นี่เด้ อ้นมันกว่าน่ะ หลายอยู่ได้เนาะฮะ
อืมหลายอยู่
เนาะ หลายอยู่พอซื้อให้เราอยู่แล้วก็หอย เป็นไม้พี่น้องเอ้ยเนี่ย มาเพชรดิบกับมีได้อ้น
อืม
ยุบเป็นอันคอยุบอยู่น้ำเขาเนี่ย ยุบบัก
ขอเอาอีกบ่ฮะ
บ่แล้วขอซื้อแล้วเออขอยุบก็น้อยนึงซื้อให้แน่ว่ะ ไปหลายมันสิเน่า
จะเป้าอะไรเนาะ
โอ้ยุบ ซื้ออะไรบ่แม่นดอกโหละล่าดอกซื้อเอา
ขอซื้อว่าสิเนาะ ซื้อก็ขอไปเลย
เราขายสิบพันขอซื้อหน่อยนะ
อืม
เข้าใจบ่
ได้ละ
เราน่ะขายสิบ ลดให้แน่ฮะเราว่า
เลือกไปสมัคร
อายุให้แน่อันตึม เพิ่นห้อง
ปิดแล้วปิดแล้ว
สิบพันคนละต่อเพิ่นแปดพันแล้วยุบของเพชรใส่สองพันเป็นสิบพัน เข้าใจแล้ว พี่ก็ โอ้เสียงเพลงค่ะ มาเห็ดกินอยู่พี่ได้พี่น้องไงเพราะว่า มันบ่แซ่บเห็ดกินผู้เดียวกันเนาะเนาะ นั่งกินน้ำกันกันได้เอา <laughs> ปนกบเมนูกะลวกผักลวกมีมักลิ้นไม้ซื้อมาเนี่ย อ้นข้าวคั่วลวกผักลวกมีแค่น้อยนะ ผักหมผักบงมักลิ้นผ้าพี่น้องเลย ผักกาดฮีนโอนเนาะพอเลยเนาะสำนันเนาะ แซ่บเลยทำนะกะ เมนูเขาก็มีนี่แหละพี่น้องให้ป่นกบเด้อพี่น้องเด้อข้างหม้อเลย ใส่เครื่องครบแล้ววะนี่ใส่หน่อไม้ส้มจ้าทุกคน มาเข้าครัวป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม ข้างล่างผัก ลวก นี่ผักสีลวก ผักกะจัดบ่อยากมีในตลาดฮะเออ ผักมีซีซอกเอออันนั้นผักลวก
ลวกก่อน
มักลิ้นไหมใน หั่นเรียบร้อยแล้ว มักลิ้นผ้าพี่น้องได้ซื้อแต่ผักกาดฮีนผักบงผักผมมาลวก มักลิ้นไหม อ่ะ
สไตล์นางดอก
เทียบมาเพชรมาใช้ก่อนเห็ดคนละไม้คนละมือมันจะได้กินไว
เราเอาตาเห็นเดี๋ยวสิว่าปากเห็น
อืม เห็นไหม แล้วเนี่ยล่างเพชรเป็นเพชรกับเพื่อนๆเลย ล่างหมดเลย ช่วยกันคนละไม้ละมือมันจังแล้วไวพี่น้อง แล้ว อ้าวอันนี้ก็ขึ้นเทือละบาทเนาะ
ไปฟังเพลงเด้อนี่
เดี๋ยวกันก็ขึ้นเทือละบาทเว้ย
ต้องปิดตู้
กินข้าวเราจะอาบน้ำอาบใน หอมหอยใช่พักผมกับแซ่บเนาะอ้นเนาะ ผักอีเลิศผักผมหอมหอยกับแซ่บ เจียวไข่ มาเลยแม่แม่ไข่แล้วแม่ยังไม่กินไข่เลยแม่
มีอยู่ไผ
ฮะ
มีอยู่
มีบ่ อืม มื้อนี้วันเกิดเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยวันเกิดเมฆน้อยได้มื้อนี้ได้ เบิร์ธเดย์เพิ่นได้มื้อนี้ได้ สี่ปีแล้วอ้นเนาะ
ปีเต็มแล้ว
ครบสี่ปีมื้อนี้ฮัน จ้าครบสี่ปีแล้วบักอ้ายครบสี่ปีแล้ว เฒ่าแล้วบักเฒ่าเอ้ย เออเห็นพ่อเพิ่นเว้าอยู่สิซื้อเค้กมาให้ลูกเพิ่นว่า สิซื้อเค้กมาให้เขาเมฆน้อย
มันโลดมันให้หมักกิน แต่ถูกไว้มันกิน
เนาะ เสียงเพชรแล้วนะ
นี่ได้หอม
ฮะ ได้หอมหอมบัวหอมบอก ใส่ไปนี่เด้อหมกเป็ดนี่เด้อ จะเห็ดกิน นางมนต์เสร็จมันสิเปลืองเออ
ขาสำคัญเมื่อยอีก
เมื่อยอีกก็เลยว่าเอาไปขายให้แต่เช้าซะมีสำนั่นก็ ขายไปซะเป็นไรเนาะพอขายก็บ่มีเงินใช้อ้นเลย
กำลังขายไปจ้ะ
อืม สำนั่นแหละเฮ้ย สักเสียดแนวใด อ่าเขาก็เกียมไว้เลยพี่น้อง ผักสิกินกับผักสิลวกหม้อเขาก็ปดเรียบร้อย บัดนี้เฮาก็สิลวกผักเด้อจ้าพี่น้องเด้อลวกผักแล้วแล้วก็สิมา เผ็ดป่นกบจ้าสุกเรียบร้อยแล้วถ่ายนางอ้น เพิ่นอาบน้ำให้เท่าเมฆน้อยก่อนพี่น้องนางอ้นยังอาบน้ำเท่าเมฆน้อยอันนั้นพอดีเขาลวกผักสุกเนาะพี่น้องเนาะ ลวกผักก่อนบัดนี้
ฮัลโหล
ลวกผักพี่น้องเอ้ยผักบงผักหมเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าวแล้วสิกินข้าวกันเลยพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดข้าวผัดให้น้องเมฆก่อนพี่น้อง
เงินได้หลายกันคือก็
ปาโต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 เมฆเมฆอะไรเร็วเร็วนี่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 
หาหนีช่วงกันนะ จะว่าเนี่ยไร มันขาดเก่าแล้วเนาะ
กินข้าวผัดเด้อบักหลาเด้อ
คือเขียนภาษาลาวเป็น
อ่า ให้เมฆน้อยเพิ่นกินข้าวก่อน มามามา
อ่านวะ
เห็ดเด้อไว้รอเอางานเอาการได้แล้วเมฆมามามาเข้ามา มา โอ้โอ้ให้ยังวะ เพิ่นอยากกินยังวะข้าวผัดบักกะลาเนี่ย ลูกอ่ะ เอานะมามัมนะนี่นี่นี่มาเร็ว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 กินข้าวกันเร็วไปกินเค้กไปไปซื้อเค้กไป
ถ่ายอยู่บ่ เดี๋ยวจะถ่ายอยู่บ่
อืม บ่มืดบ่บ่ได้แจ้งแจ้งเลย ป้าป้าเมฆไปซื้อเค้ก วันเกิดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้วันเกิดเมฆน้อยเฮา
ไม่เท่าน้อยก็เว้าดูดูเลยจังได๋ เอฟ ซี ก็เว้าให้ละ
บ่จังได
คือเว้าดูเทยายน้อยสิว่ามันเกิดฮู้แล้วเขาสิว่า
อืมแม่เพิ่นลงเพจเลยเนาะ
อืม ค่อยฮู้แล้วเจ้าจะเว้าดูหลายค่อยเบิ่งมานี่คลิปเจ้านี่ตั้งแต่ทำอิฐนี่จันสิจบคลิปนี่เว้าดูอยู่ดูดูเถิด
ถ้วย เทรวมกันบ่อ้น อืม โอเคบอกว่า
มันเกิดมันเกิดอยู่หั่นอยู่เนาะพี่น้อง
เทรวมกันเนาะ
เอ๊ะแม่น้อย
เกิดหลานเนาะ อ่าตัวคนเลย แซ่บๆ
อืมแซ่บปะแซ่บ กบใส่หน่อส้ม แม่น้อยซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลวกผักเรียบร้อยแล้ว
เป็นคนซื้อมาคอยเป็นคนทำ
โอ้ยกินนำกันนี่ล่ะ โมเมนต์เจ้าที่บ่เคยซื้อสุกินอย่าไปบอกนั่นนั่นนะ มีหยังก็กินนำกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลวกผักก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเอานี่ ผักบุ้ง ผักบุ้งอันนี้ มีอันอะไรอย่างกำลังไฟ อืมเออ มันเข้าจะแทบกันเนาะอ้นเนาะ
เอาหน่อส้มเด้อพี่น้อง
ประวันนั่นแหละ นั่งกันสามคนครับ
แล้วสิเข้ากล้องก่อน
ขาวเป็นยังไงเป็นขาว
จักเลยเนาะ
โอ้
เราเป็น ไอ คิว สูง
เราบ่ยังเราบ่คือเฮาได้เนาะ เข้าแล้วมันกินนำกัน พัดร้านนั่นเลยอืม อืมของบัวนี่นี่ของบัวของปอง ถ้วยนี่บ่ บัวกลางเนาะ ดีเนาะไอ้นี่เนาะ เนาะง่ายดีเนาะโอ้เนาะ
ง่าย
มาให้
มีแนวจำแนวจุ่ม
มาให้ฮอดเฮือนดีสิได้ดีแล้วห้าเปอร์เซ็นต์นึง
เออไม่ได้หมดเลย
ข่อยนะผิดพลาดก็อันนั้นแหละข่อยนะคันบ่ผิดพลาดนะเอาน้ำลาวสบายสบาย
สบายไอ้หง
มาฮอดเฮือนฮอดซานเองบ่ได้ไปย่างไปเซ็นเอาเองอันนั้น
อืม อืมโทร
โอ้ยากค่านั่นค่านี่
อืมไปเซ็นผู้บ้านผู้เบิร์นอีก
เนาะ เออดีใด สบาย
ไป
มาม่ำเข้าแล้วนั่น แม่เฒ่าเฮ็ดข้าวผัดให้เพิ่นกิน บ่อยากเข้าได้เพิ่น เรียบร้อยแล้วบ่ แล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายหน้าตาให้เบิ่งก่อนมันเป็นตาแซ่บซำใดเนาะ แล้วเลยพี่น้องป้าน้องอ้นเฮ็ด ป่นกบใส่หน่อไม้ส้มผักกินครับเฮาก็ มะเขือกับบ่มีพี่น้องเอ้ยนี่ก็ข้าวผัดของน้องเมฆเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า